กลยุทธ์ที่ สามสิบ สลับแขกเป็นเจ้าบ้าน เปลี่ยนจากคนแปลกหน้า เป็นผู้ควบคุมสถานที่ พลิกบทบาทจากผู้มาเยือน กลายเป็นเจ้าของเกม ในสนามที่ไม่ใช่ของคุณ การเป็นแค่แขกก็เหมือนเดินบนดินคนอื่น แต่ถ้าคุณทำให้ตัวเองกลายเป็นเจ้าบ้าน ทุกย่างก้าวก็จะอยู่ในอำนาจของคุณเอง กลยุทธ์นี้คือการเปลี่ยนบทบาททางสถานะและอำนาจ จากผู้ที่ถูกจำกัดและต้องปรับตัว กลายเป็นผู้ที่กำหนดกฎและควบคุมเกม ฉากในสามก๊ก ซุนกวนเปลี่ยนสถานะในฐานะพันธมิตร ในช่วงต้นของสงคราม สามฝ่ายเคยเป็นพันธมิตรกัน แต่ซุนกวนไม่ได้เป็นเพียงฝ่ายรอง เขาฉลาดพอที่จะสร้างฐานอำนาจของตัวเองในแผ่นดินนี้ จนกลายเป็นเจ้าของบ้านที่สามารถกำหนดทิศทางของสงครามและเจรจาได้ด้วยตัวเอง วิเคราะห์กลยุทธ์ สลับแขกเป็นเจ้าบ้าน นี่คือกลยุทธ์ของการขึ้นครองสถานะ ไม่ใช่แค่ผู้เล่นในเกม แต่เป็นผู้กำหนดเกมโดยสร้างฐานอำนาจในพื้นที่ใหม่ เปลี่ยนวิธีคิดและพฤติกรรมให้เหมาะสมกับสถานะใหม่ ใช้ความเข้าใจในสถานที่นั้นเพื่อควบคุมคู่ต่อสู้ ผู้ที่เป็นเจ้าบ้านมักมีอำนาจมากกว่าผู้มาเยือนเสมอ นำไปใช้จริงในชีวิต ในทางธุรกิจ เมื่อเข้าตลาดใหม่ อย่าเป็นแค่ผู้ตาม แต่จงสร้างฐานลูกค้าและเครือข่ายของคุณเอง จนกลายเป็นเจ้าตลาดในพื้นที่นั้น ในการเจรจา อย่าเป็นฝ่ายที่ต้องปรับตัวตามฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลา แต่ควรใช้กลยุทธ์เพื่อเปลี่ยนบทบาทเป็นฝ่ายที่มีข้อได้เปรียบ ในชีวิตส่วนตัว เมื่อย้ายบ้านใหม่ หรือเข้ากลุ่มใหม่ พยายามสร้างความสัมพันธ์และเข้าใจวัฒนธรรม จนกลายเป็นเจ้าของพื้นที่ ไม่ใช่แค่แขก บทสรุป สลับแขกเป็นเจ้าบ้าน คือการเปลี่ยนสถานะอย่างมีชั้นเชิง จากผู้ถูกกำหนดกลายเป็นผู้กำหนดเกม และควบคุมพื้นที่อย่างเต็มที่ ถ้าคุณไม่เป็นเจ้าบ้าน คุณก็แค่แขกในสนามของคนอื่น ตอนหน้า กลยุทธ์ที่ สามสิบเอ็ด สาวงาม ใช้ความงามและเสน่ห์เป็นเครื่องมือ ดึงดูดและเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรู ตอนหน้าจะพาไปเรียนรู้กลยุทธ์ที่ใช้มนต์เสน่ห์เพื่อพลิกเกมอย่างไม่คาดฝัน